ราดลงไปเลยนะคะ เอายัง
ค่ะเอาหม้อคว่ำลงไปเลยค่ะ
ฮะ
เอาหม้อเทใส่หม้อเอียงๆหน่อยก็ได้น้ำปลาปูม่ายายพอล่าค่ะ แบบนี้
สีสันสดใส พอแล้วนะ
เอาปูเอาไปเลยปูนะ
อันไหน
น่าทานมากเลยค่ะปูสดๆปูม่าพอล่า
มีอันเล็กไหม
ค่ะอันนั้นแหละอันใหญ่ <laughs> ก็ตัวมันใหญ่เนาะ
อันเล็ก ชอบน้ำเยอะ
ใส่เลยค่ะ กินให้หมดนะคะอย่าให้เหลือ
ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Hello everyone, how are you? I am very happy today. Happy Thursday. We are <laughs> วันนี้หยุดงานค่ะสวัสดีนะคะวันนี้หยุดงานนะคะก็เลยพามากินยำขนมจีนฝีมือสองคนค่ะนะคะ <laughs> หญิงนักชิม <laughs> แล้วก็ทำมาลงมือกันเลยค่ะมากินด้วยกันมายำขนมจีนส้มตำนะคะส้มตำปูส้มตำปูส้มตำปูขนมจีน
ขนมจีน
ยำขนมจีนสูตรนี้ดูสิน่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ฝีมือใครเอ่ย <laughs> อากาศดีดีค่ะวันนี้นะคะ
ฝีมืออยู่คนเดียว ก็น้ำยาปูนะคะ
มาค่ะ
ขนมจีน
กับ น้ำมะพร้าว Import Thailand นะคะ อร่อยค่ะโฆษณา
บอกต่อ
บอกต่อทานอร่อยค่ะตอนนี้ช่วงโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะคะถูกมากเลยค่ะทานทุกวันเลยค่ะ ผิวพรรณสดใสนะคะ
ชิมขนมจีน อืม
เติมพริกใส่เลยค่ะ อ่ะ ได้เลยอ่ะเป็นอะไรนะ
กินไม่ถูกแล้ว
มาเด้อค่ะยำขนมจีน มาก็สิบค่ะ พี่อ้อยพี่สอดแนมไม่มา <laughs> ดูดิเครื่องแน่นมากเลยยำขนมจีนค่ะ
พี่แนมไม่มามาแต่พี่โสด
พี่แนมไม่มาวันนี้ <laughs> พี่แนมติดงานนะ <laughs> พี่สอดมาค่ะ อร่อยเนาะขนมจีนอะ
ค่ะ อร่อย
ไม่ได้ชมตัวเองนะคะอร่อยจริง confirm ค่ะ
ไม่ได้โยนะคะ
<laughs>
<laughs> นั่งทานเฉยๆ
ยอมไม่เป็นนะ อร่อยก็บอกว่าอร่อยค่ะติชมได้ค่ะ การติชมเป็นสิ่งที่ดีนะคะทำให้เราพัฒนาตัวเองค่ะ ไม่โกรธค่ะมาติชมกันก็เหมือนกับให้กำลังใจกันนะคะเราจะรู้ข้อบกพร่องของตัวเองนะคะ
อร่อย
น่ารักไหม
ไปถอยมาเหรอคะ
มันลดราคา ลด 70% เลยนะถูกมาก
อืม
ไปวันนี้ไม่ลดแล้วค่ะ 30% เลยไม่ซื้อ
อืม รู้สึกเหมือนขนมจีนเยอะมากเลยอะ
ใจนิดเดียวเอง
เนาะ
ทำไมอ่ะกลัวอิ่มเหรอ เริ่มอิ่มแล้วเหรอ
กลัวแต่ไม่ได้กินไม่ได้ทานข้าวเย็น
ไง ส้มตำสีอาจจะไม่ดำนะคะเพราะชอบสีนี้อร่อยมากสีสันน่าทานมากนะ เพราะไม่ทานเผ็ดนะคะ อร่อยอ่ะ กินคนเดียวยังอร่อยเลยวันนี้มีคนมากินด้วยยิ่งอร่อยหนักเลย
ไม่อร่อยจริงๆค่ะ เมนูต่อไป
Next station.
Next menu.
Next station ทองหล่อค่ะ Next station สุขุมวิท
อรวรรณเชิญชิมเหรอ หรือท้าชิม
เบียร์พาชิม นินทาฝรั่งคนไทยหนีงานวันเนี้ย คนหนึ่งกระโดดเรียนค่ะ ก็เลยมาหมดเจาะได้เจอกันค่ะวันเนี้ยไม่มีอะไรหรอกค่ะ หมอจะให้หยุด2 วันไม่เอาค่ะวันเดียวพออยู่บ้านเบื่อ
ไม่มีอะไรทำ
test โคโรนาด้วยนะ last night นะ ดีใจได้ไป test โคโรนาไวรัสเมื่อคืน ไม่เสียสักบาทค่ะ ฟรีนะคะไปหาหมอฟรีค่ะ
ที่นี่อะไรก็ฟรีเนาะ ไปเหมือน VIP เลย
เป็นศูนย์ใหญ่เลย ปิด4 ทุ่มมีหมอ10 คนเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ
มีหมอ10 คน
เขา standby เหรอคะหรือไง
เข้าเวร ฮะ
เขา standby เหรอ
standby เป็นศูนย์ใหญ่ที่แคนเบิร์นเวสเป็นศูนย์ใหญ่เลย
ค่ะ
ไปถึงก็ให้อยู่ใน car park ก่อนก็สอบประวัตินะคะ สอบประวัติเสร็จหมอก็ให้ขึ้นไปห้องพิเศษแยกต่างหากค่ะ เพื่อความป้องกัน เพื่อ safe นะคะ ก็ไปอยู่ห้องต่างหากเลย หมอก็ใส่ชุดเรียบร้อยมาตรวจเรานะคะ วัดไข้ไม่มีไข้ค่ะ นะคะ หมอก็เอาทางปากทางจมูกไปตรวจ โควิด-19 ค่ะ จะรอผลประมาณ2 วันนะคะ ทานอะไรก็อร่อยเนาะ
ช่วงโควิดเนาะ
ทำเองหมดเลยค่ะที่นี่ handmade สดๆจากมือพอลล่าเลย ขนมจีนที่ว่าอร่อย อร่อยจริง
อร่อย
ที่ทำเองพี่ยังว่าพี่อร่อยเลยอะ ส้มตำก็อร่อยอ่ะ ไม่รู้จะกินอะไรดี
อืม
วันนี้อุตส่าห์ไม่กินข้าวเหนียวนะวันนี้กลัวกินไม่ได้เยอะ มีไหมเขาจะกินไม่ได้อุ่นให้ ข้าวเหนียว
อ๋อไม่เอาค่ะ อันนี้ก็ กินเน้นเส้นค่ะวันนี้ กินเส้นนะคะวันนี้
กินเส้นเนาะไม่ก็เรา ส้มตำอร่อยอ่ะ ชมเอง แบบเป็นรสแบบ ไม่ออกลาวเท่าไหร่รสไทยๆ
ตำไทยใส่ปลาร้า
<laughs> ยำปูม้า กับยำขนมไทยสูตรมันนะคะไม่ว่ากันค่ะ ชอบไม่เหมือนกัน
ดาราทำกับข้าวกันเยอะอะ
ใช่
สงกรานต์ก็ทำแข่งกับเบนซ์ละ เนื้อที่เบนซ์ทำอะ
เหรอ
อะไรนะ slow cook แล้วก็กระดูกอะไรนั่นนะ
อาชีพคนกินแต่คนขายแต่ไม่มีคนซื้อกินแล้วตอนเนี้ย โควิดคนตกงานเยอะเนาะงานไม่มีทำเนาะ
ใช่ค่ะ กำลังจะหายก็กลับมาอีกแล้วเนาะ
นินทาเรื่องบริษัทขายของหลายจนบ่มีของสิขายค่ะ
ใครมารถตู้ใครอะ
บ้านนั้นนี่ นินทาที่ทำงานค่ะขายดีดีค่ะมีอะไรขายจนหมดเลยค่ะไม่ ปีนี้ขายดีมากจนไม่มีของขายค่ะ <laughs> อันนี้ขนมจีนส้มตำเด้อเนี่ย
ไม่ไหวค่ะกระเพาะเล็กค่ะ ไส้สั้น
เรียกอ้อยทำปีกไก่ทอดน้ำปลาโอ้ยอย่ามาตักเลยกินแค่นี้แหละบอกกินไม่หมด
อืม
ชอบผักอันนี้นะมันอร่อยอ่ะผักอันนี้กินกับอะไรก็อร่อยนะ เนี่ย เขาปลูกยังไงไม่สกปรกผัก
ผักกาดแก้ว
หึ
ปลูกในน้ำไหม
รากปลูกในน้ำไม่สกปรกเลยอะ
หรือไม่เขาก็ปลูกที่ทราย ดินทรายไหมมันก็ต้องมีอะนะ
อร่อย มันกรอบ โอ้ยอิ่มมากขนาด อิ่มขนมจีนยำขนมจีนส้มตำนัวคักนัวแน่แซ่บอีหลีกินกับบ่เบิดบัดมี next station ได้แบบนี้ <laughs> next station ก็คือ cheese cake ค่ะ
ค่ะ
โชว์หน่อย
ร้านโปรด
ร้านโปรด ร้านนี้เป็น member นะคะ <laughs> Member next station cheese cake โอเค <laughs> ขอเคลียร์อาหารคาวก่อนนะคะ เดี๋ยวอาหารหวานจะตามมา
กินกันอยู่สองคน
Happy birthday to me and happy birthday to you.
วันเกิดค่ะ
ซ้อมกินวันเกิดนะคะ วันนี้ค่ะ ซ้อมทานวันเกิดก่อนค่ะ เขาปลอบบิ๊ก
cheese cake สดนะคะ
ที่สุด Thank you very much.
ค่ะ
Cheese.
พี่ทานกาแฟป่ะคะ
มันจะส่งเหรอ
ไม่ พี่จะทานป่ะ
ก็นอนไม่หลับนะคืนนี้พรุ่งนี้ทำงานนะเขาส่งเสร็จมาแล้ว10
ก็เห็น
โมงเช้า
ก็เห็นเขาไอ้นั่นเนาะอะไรนะ เห็นเขากินกาแฟกันอะ
เหรอ
บางคนก็กิน
เนี่ย
สองแก้วสามแก้ว
กินน้ำอุ่นก็ชุ่มคอค่ะ
มันเป็นชานะคะ
<laughs> ขอน้ำเปล่าดีกว่าค่ะ เด็กน้อยมาหากินวันนี้เด็กน้อย
อร่อยอ่ะ
เด็กน้อยซื้อขนมให้ผู้ใหญ่วันนี้
อันนี้อร่อย
เนี่ย
เคยกินหรือยังเนาะเรา
ยัง อืม
อืม
อืม อร่อยมาก ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะสำหรับซ้อมทานวันเกิดนะคะ วันนี้ อืม
หวานมัน เขาน่าจะใส่ครีมเยอะกว่านี้เนาะ
โฆษณาให้เขาหน่อยเหรอ Cheese cake แฟรงตันนะคะ สาขานี้เจ้าประจำค่ะ เป็น member ทุกปีค่ะ ทุกเทศกาลวันเกิดค่ะ เจ้านี้ตลอด <laughs> โฆษณาให้เขาอร่อยก็ว่าอร่อยนะคะ สกีเล็บเขาบอกนะ น้องชมวิว
อืม
เลยห้องนอนมีสามเตียงนะ เมื่อจองบ่ได้เนาะได้วันนี้พอดี
อืม
วันอื่นบอกเอา available เลยไหมเต็มหมดเลย
มันเป็น school holiday เบียร์เข้าไปเช็คแล้ว ที่ตอนที่เบนเข้าไปดูอะเบนบอกมันเต็ม แต่อันที่ไม่เต็มอะมันแพงไง คืนละเป็นหมื่นก็มีไหม
ใช่ ใช่
10 ห้อง
ก็ นี่เกือบ500 เหรียญคืนหนึ่ง
อืม
400ลดเขาลดให้เหมือนเราจองผ่านอะไรเหมือนเราจองผ่านอะไรเขาลดให้10%อะ
ค่ะ
ลาแฟนคลับกันเนาะ โอ้ยอร่อยอร่อยจุก
จุกค่ะ ไม่ไหว
ปิดท้ายด้วย cheese cake อร่อยมากอาหารมื้อนี้นะคะสำหรับวันพฤหัส <laughs> วันนี้งานลาเรียนนะคะ <laughs> ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตาม Paula พาเพลินนะคะ กับสาวน้อยผู้น่ารักคนนี้ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ